กับลุยหุ้นเด่นวันนี้นะครับมาที่ แบงค์แห่งนี้นะครับซึ่งอยู่เฉยๆนะครับ 2-3 วันดูโดดเด่นขึ้นมาแล้ววันนี้ยังโดดเด่นอย่างต่อเนื่องนะครับนั่นก็คือแบงค์ของธนชาติครับหรือว่า TCAP ครับบมจ.ทุนธนชาติครับคุณผู้ชมครับมีประเด็นหลากหลายของเขาเลยนะครับประเด็นแรกๆนะครับที่เรานำมาพูดคุยกันนะครับนั่นก็คือประเด็นเรื่องของสินเชื่อรถยนต์ครับที่จะกลับมาดีนะครับตามตัวเลข ยานยนต์ที่ดีขึ้นนะครับประเด็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของที่เขาอาจจะได้รับการชำระหนี้คืนจากบริษัท p o r t n e t นะครับซึ่งเป็นบริษัทลูกของ M-Link วันนี้กำลังขายให้กับ Samtel ไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นประเด็นที่ทำให้ TCAP มีความน่าสนใจอยู่ณขณะนี้ครับคุณผู้ชมครับแต่ก่อนอื่นนะครับเรามาดูกันก่อนว่า TCAP จริงๆแล้วเนี่ยเขาทำอะไรอย่างไรนะครับ TCAP นะครับก็เรียกกันง่ายๆครับว่าคือทุนธนชาตินะครับเป็นบมจ.ทุนธนชาตินะครับก็ถือว่าดำเนินธุรกิจเรื่องของ สถาบันการเงินครับก็คือธนาคารธนชาตินั่นเองแหละครับคุณผู้ชมครับโดยตัวของธนาคารธนชาตินะครับถ้าเราลองดูกันนะครับจะมีพอร์ตสินเชื่อใหญ่ๆหลักๆของเขาก็คือเรื่องของสินเชื่อรถยนต์ครับคุณผู้ชมครับตรงนี้แหละฮะก็เป็นประเด็นนะครับที่ทำให้ทุนธนชาติอาจจะได้รับอานิสงส์ผลดีนะครับจากงานมอเตอร์โชว์รวมไปถึงการฟื้นตัวของกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ด้วยนะครับมาดูผู้ถือหุ้นของเขาดีกว่าครับว่าเป็นใครอย่างไรนะครับผู้ถือหุ้นของธนชาตินะครับก็คือมาบุญครองนั่นเองครับหรือว่า MBK นะครับซึ่งมาบุญครองใครล่ะเป็นเจ้าของหลักก็คือคุณบันเทิงตันติวิทย์นะครับลองดูในหน้าจอของผมก็ได้นะฮะว่าคุณบันเทิงตันติวิทย์เป็นคนไหนอย่างไรนะครับคุณบันเทิงตันติวิทย์นะครับก็ถือว่าเป็นคนที่เรารู้จักกันดีนะครับในฐานะ ประธานกรรมการของมาบุญครองครับคุณผู้ชมครับท่านนี้แหละครับซึ่งท่านนี้นะครับตอนนี้นะครับเขาก็มีความสัมพันธ์นะฮะถ้าพูดกันนะฮะก็มีความสัมพันธ์กับรัฐบาลชุดนี้ได้ดีแหละฮะอย่าลืมนะครับว่าตอนนั้นที่ทุนธนชาตินะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นแค่บงนะฮะ เขากลับมาเป็นธนาคารรายใหญ่ได้ในสมัยที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรนี่เองแหละครับที่เป็นนายกรัฐมนตรีณขณะนั้นนะครับข่าวกระแสลือครับว่ามีการซี้กัน มากมายนะฮะซึ่งตรงนี้ครับเราก็ไปพูดคุยกันทีหลังนะครับแต่ว่าภาพรวมของเขานะฮะก็ถือว่าเป็นเจ้าพ่อของธุรกิจการค้านะครับธุรกิจโรงแรมอสังหารวมไปถึงด้านของการเงินหลากหลายเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดครับการเติบโตของเขานะครับถ้าเราดูกันมาโดยตลอดนะครับจะเห็นเขาได้นะครับว่าเขาเติบโตอย่างก้าวกระโดดขึ้นมาครับคุณผู้ชมครับและคราวนี้ครับล่าสุดเขาก็ไปทำอะไรครับซื้อนครหลวงไทยนะครับแล้วก็เติบโตอย่างก้าวกระโดดมาครับนั่นแหละครับคือภาพรวมของผู้บริหารครับทีนี้เราเข้ามาดูในประเด็นสำคัญกันบ้างนะครับว่าประเด็นจริงๆสำหรับ TCAP ความน่าสนใจมันเป็นอะไรอย่างไรนะครับซึ่ง TCAP นะครับคุณผู้ชมครับให้ดูภาพของ TCAP ก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยโครงสร้างสินเชื่อของเขานะครับณสิ้นปี 2554 ครับก็สินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ครับยังสูงสุดนะฮะอยู่ที่ 44% ครับคุณผู้ชมครับตรงนี้แหละฮะเขามองว่าจะได้รับประโยชน์ครับส่วนรายใหญ่และ SME อยู่ที่ 35% นะฮะส่วนหนึ่งต้องยอมรับครับเป็นเพราะว่ามีการ ดูเรื่องของธนาคารนครหลวงไทยไปด้วยนะฮะซื้อธนาคารนครหลวงไทยไปด้วยนะฮะก็ได้กลุ่มนี้เข้ามาด้วยนะครับลองมาดูนะครับโครงสร้างเงินฝากของเขานะครับ ก็โครงสร้างเงินฝากของเขาจะมาจากเงินฝากประจำนะฮะ 40% นะครับตั๋ว BE ครับมาจากตั๋ว BE นะครับหรือว่าเงินที่เขาไประดมทุนขึ้นมานะฮะ 33% นะครับแล้วก็มาดูประมาณการกำไรสุทธินะครับที่ Asia Plus นะครับทำไว้นะครับจะเห็นได้นะครับว่า Asia Plus มองว่า TCAP นะครับจะโตประมาณสัก 23.4% ในปี 2500 ถึง 2555 ถึง 2556 ครับขณะที่เมย์แบงก์กิมเองนะครับคุณผู้ชมครับเมย์แบงก์กิมเองนะครับประเมินกันไว้นะครับสำหรับตัว กำไรของเขานะครับที่จะโตนะครับก็มาดูนะฮะ TCAP นะครับจะโตประมาณสัก 17.1 นะครับซึ่งก็จะสูงกว่ากลุ่มของธนาคารที่อยู่ 6.0 นะครับนั่นแหละครับคือภาพรวมที่เราอยากจะให้คุณผู้ชมเห็นกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราลองมาดูนะครับราคาหุ้นของเขาณปัจจุบันนะครับเมื่อเทียบกับมูลค่าทางบัญชีนะครับซึ่งทางด้านของเมย์แบงก์กิมเองทำออกมาน่าสนใจทีเดียวนะครับก็คือตัวของ TCAP นะครับเห็นสีเหลืองๆเข้มๆไหมฮะนั่นแหละฮะราคาเขาจะอยู่ตรงนั้นนะครับก็คือยังต่ำกว่า 1 นั่นเองแหละครับเมื่อเทียบกับก็จะอยู่ใกล้ๆกับธนาคารเกียรตินาคินนะฮะส่วนธนาคารกรุงเทพครับราคาก็จะไปอยู่สักบาท30กันไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าถามว่ายังเป็นหุ้นกลุ่มแบงค์ที่ต่ำอยู่หรือเปล่าคำตอบก็คือยังคงต่ำอยู่นั่นเองแหละครับคุณผู้ชมครับซึ่งประเด็นตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราลองมามองอีกภาพหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของโอกาสของเขานะครับที่จะมา ทำเรื่องของ รถยนต์นะครับสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์นะครับก็ต้องบอกครับว่าคุณผู้ชมครับว่าคาดการสินเชื่อในไตรมาสหนึ่งของเขาเนี่ย จะเติบโตนะครับประมาณสัก 2% นะฮะซึ่ง จะสูงที่สุดในรอบ 3 ไตรมาสที่ผ่านมานะครับด้วยอานิสงส์การฟื้นตัวของรถยนต์ที่เพิ่มขึ้นมานั่นเองแหละครับและตรงนี้นะครับก็เป็นของ ASP ครับหรือว่า Asia Plus ทำบทวิจัยออกมานะครับว่าอัตราการเติบโตของสินเชื่อปี 2555 นะครับจะอยู่ที่ 10% เงินฝากจะโตสัก 8% นะครับรายได้ค่าธรรมเนียมจะโตประมาณสัก 23.5% เลยนะฮะอัตราภาษีเงินได้นะครับก็จะมาอยู่แค่ 21.6% นะครับ NPL ยังคงที่จะอยู่ที่ 5.5% ครับคุณผู้ชมครับซึ่งตรงนี้นะฮะก็คือเป็นภาพของทุนธนชาติในภาพของธุรกิจของเขาจริงๆนะครับที่เขาอาจจะมีการเติบโตจากสินเชื่อรถยนต์และก็อย่างที่ทำให้คุณผู้ชมได้เห็นกันไปนะครับแต่ประเด็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับอย่างที่บอกไปครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย Portanet นะครับซึ่งเป็นของ M-Link ครับ ก็ได้มีการเบี้ยวหนี้กับทางด้านของธนาคารธนชาตินะครับแล้วก็ล่าสุดครับ M-Link ก็บอกว่าเอางี้ละกันขายหุ้นของ Portanet นะครับ Portanet คืออะไร เป็นบริษัทที่วางระบบนะครับซึ่งเขาไปวางระบบให้กับทางด้านของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะทำอะไรกันได้นะครับเพราะฉะนั้นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคยังไม่จ่ายเงินนะครับจึงมีปัญหาแล้วก็ไม่สามารถชำระหนี้ให้กับตัวของ TCAP ได้นะครับนั่นแหละฮะเป็นประเด็นก่อนหน้านั้นที่กดดันหุ้นมาโดยตลอดแต่พอมีการขายให้กับแซมเทลนะครับก็คือกลุ่มของสามารถเนี่ยมาซื้อแล้วนะฮะพอซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยแน่นอนครับว่าภาพรวมของ TCAP ผ่อนคลายลงมานะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขามีโอกาสที่จะได้เม็ดเงินนะฮะที่ Portanet เคยเบี้ยวหนี้นะครับ M-Link ที่ถือ Portanet เคยเบี้ยวหนี้คราวนี้นะฮะพอแซมเทลมาแซมเทลอาจจะต้องมีการเจรจากันนิดหน่อยนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรฮะมีการปรับโครงสร้างหนี้กันนิดหน่อยขอลดหนี้บ้างอะไรบ้างนะครับอ้าวถ้าเกิดว่าลดสุดๆ 50% นะครับฉะนั้นนะครับ ทางด้านของธนชาติก็จะได้เงินกลับคืนไปประมาณสัก 500 ถึง 600 ล้านบาทนะครับก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ทำให้เขากลับมาได้นะครับก่อนหน้านั้นเขาตั้งสำรองไว้เรียบร้อยแล้วครับสำรองคืออะไรคือเมื่อเงินหายปุ๊บเขาก็ต้องตั้งสำรองทิ้งไว้กลับไปนะฮะคราวนี้ก็จะมีการพลิกสำรองกลับมาได้นะครับซึ่งตรงนี้ครับก็จะเป็นผลดีกับตัวของทุนธนชาตินะครับมาดูเอเชียพลัสครับว่าเขาให้ตัวของ Key Data นะครับหรือว่าประเมินภาพรวมของ ทุนธนชาติไว้อย่างไรนะครับนั่นก็คือกำไรสุทธินะครับจะมองไว้ที่ 24 ล้านบาทนะครับ หรือว่ากำไรต่อหุ้นประมาณสัก 4 บาท 40 ครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็จะเป็น PE ประมาณสัก 7.6 เท่านะครับ จากราคาเหมาะสมของเขาที่ให้ประมาณสัก 40 บาทครับคุณผู้ชมครับ ส่วน ROA ROE นะครับ ก็ยังจะอยู่ในระดับที่ 13 14 ต่อเนื่องกันไปครับนี่แหละครับคือภาพรวมของทุนธนชาตนะครับ ที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมในช่วงนี้นะครับ อย่าลืมครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นการให้ข้อมูลเท่านั้นนะครับ ในการลงทุนของคุณผู้ชมจะต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเองด้วยนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมอย่างที่เห็นนี่แหละครับนี่แหละครับลุยหุ้นเด่นครับ